ตุ้ย โอ้ โอ้สบายดีสบายดีเด้อ โดย กำลังกบไม้เนาะสองคน เพิ่มสองโดย จักหมากนี่เอ้ย
สองสองห้า
หมากละห้า
แม่นละ
โอ้ยเนาะ คดีเถ่า
แม่ สไล
ดีบ้านจะเอิ้นหยัง
สไล
สดีกันบ่
โดย โดย
สุกหยังก็ได้
โดย
สุกวันที่หยังก็ได้
โดย
ขอให้แต่เป็นวันศุกร์เนาะ
โดย
ศุกร์สินดับก็ได้
บ่ให้ บ่ได้
บ่ได้บ่
<laughs>
ฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางพ่อตู้เพิ่นในหลายๆเด้อ
โดยขอขอบใจพ่อตู้หลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรง
เอาพี่น้องเลย มาวันนี้ ไม่ยังเพิ่นดึงออกมาเบิดเนาะโอ้ เอาพี่น้องเลย กะ ว่าสิมาซื้อปลาอยู่หม่องห้านนั่น บ่มีซ้ำพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ได้แต่หัวจิงไข่มาให้น้องแฟนปลูกพี่น้องเลยมื้อนี้ <laughs> ไอ้หัวจิงไข่เด้อแฟนเด้อ
โดย
นี่ เอาไปปลูกเด้อเอานี่นะนี่
โดย
ปลูกเป็นอยู่บ้านหัวจิงไข่นะ
เป็น
เนาะ แล้วก็ เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
ไปซื้อปลามาให้สร้างเพิ่นก้อยแบบ ปลาละวัดละว่าพี่น้องเลยเนาะมาสิซื้อมาอยู่ห้านมันมาแห่ทรายนะเนาะเพราะว่า ปกติแบบนี้นะน้องแฟนเห็นอยู่ว่าปกติ
เป็น
ที่เพิ่นน่ะบุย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 อยู่นะ
ปานนี้
แม่น
โดย
บัดมาวันนี้บ่มี ก็เลยเอาไว้เป็นมื้ออื่นก็แล้วกันพี่น้องเลยเนาะสิลงตลาดซื้อ ปลาไม้เพิ่นก้อยพี่น้องเลยมื้อนี้ให้เพิ่นกินเฮ็ดนางฟ้าไปก่อนพี่น้องเลย <laughs> เฮ็ดนางฟ้าก็ต้องมาให้นางฟ้ากินพี่น้องเลยเนาะ ปะ <coughs> มาจากเพิ่นมาเพิ่มบ่นี่นะ
โดย
ไม่ยังอ่ะแฟน ขี่ไก่บ่ขี่คนน่ะ
นุ่น
นุ่นบ่
โดย
อ๋อ โอ้สบายดีสบายดีเด้อ โดย กำลังกบไม้เนาะสองคน เพิ่มสองโดย กบแต่มืออันน่ะ เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ ตอนนั้นก็จะกดเนาะ
ไม่มันแห้งมันจะแข็งแล้วนึงขนาดนี้ มันเป็นซาวๆนี่แล้ว ไม่ช่วงนี้อ๋อจะต้อง โอ้ย
โอ้ใส่กับคนละสองตัวได้บ่เลย ใส่คนละข้างเลยพี่น้องแง่ พังมาจากหน้าจากหลังเลยบาดเลย มาเพิ่มสองคนพี่น้องกันเนาะ เพื่อนพอดังเอ็ดนั่นแล้วหรอบ่ แล้วหลังนั้นเนาะเรียบร้อยเลย พร้อมล่างตีนขึ้นไปอยู่เลยบัดนี้เนาะ ไว้สิซื้อปลาไม่ก้อยว่า ปลาเบิด
เบิด
บื้นเด้อ
เป็นยังดอกเป็น
บื้นนะซื้อปลามาให้ก้อย วันนี้กินเฮ็ดไปก่อนเด้อ
ได้
กินหนึ่งเฮ็ดไปก่อนมานี่
สำคัญนี่ให้ฮานามาใส่นี่แหละ
ใช่ป่ะ
แม่ละ
มาสั่งมาแล้ว
ได้
เดี๋ยวประมาณ10 โมงเพิ่นสิมาส่งทรายนะ สั่งแล้วสั่งแล้ว
แต่ว่าจะน้อยสิคุ้มแล้วก็สิเทอันเที่ยง
โดย
เที่ยงแล้วก็สิยกเสาแล้วก็ ตั้งมาเลย
สั่งมาแล้วประมาณ10 โมงเพิ่นสิมาส่งทรายนะ
แต่ว่ามันแห้งมันกล้าขนาดนะจะมาบ่เต้งเห็นเขาขึ้นเทิง
โดย อ๋อเพิ่นตีแบบไว้บ่นะ
เลยจะมาลงมือเฮ็ดแล้วจะ
ไผได้ขุดอันว่านั่นไว้เนาะ
เลย
บอก <laughs> ไม่ขี้เล็กดิ
นั่นแหละ
ดำๆเนาะพี่น้องเนาะจากคือทาน ไม่ขี้เล็กกับไม่ขี้เล็กแก่นมันเนาะ เขาต่อขึ้น ประมาณจักเม็ดนะ
ตามเบิ่งเฮินน้อยเฮินใหญ่แหละเฮิน
ฮะ
ว่าเองตามเฮินน้อยเฮินใหญ่เฮินใหญ่แต่ รับนั่น3 เมตร 5
อันนี้นะ ต่อขึ้น3 เมตร 5บ่
แต่ละรับนี่เอาแต่2 เมตรไปคือได้ ยันสูงพด เนาะ
จังบ่ มึงขนาดเทือนบ่
แม่นแหละฮะนี่
อ๋อ
เฮินน้อยมันได้สูงมันบ่งามมันสูง
ทำมาเฮือนน้อยๆแล้วก็มันสูงแล้วมันก็ต้องยิงเนาะ
ยิง กันเฮินใหญ่สูงมันสมควร
คิดว่าจะตัดออกประมาณจังเม็ดนี่
จากนั้นเอาแท็กองค์กรยังยาวอยู่เสา เอาชุดนี้ให้ <laughs> เสาสองหลังเฮือนนั่นเลย
ลายกันเท่านั้นมัน
ยาวโพดเนาะ
เกินส่วนกับมันขี้ลายเอาพอดีมันงาม
ยาวที่ เอารับสั้นเบื้องนั้นแหละนั่น มันเบื้องนั้นพอดีแหละ
มันบ่สมส่วนเนาะมันยาวหลายก็มันแบบว่า
มันบ่สมควร
บ่สมส่วนมันน้อยมันน้อยมันน้อยแบบว่าเฮือนบ่ใหญ่แต่มันน้อยแต่เฮ็ดตั้งยิงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นตีแบบไปบ่น่ะแบบที่จะวางไว้ก่อนบ่น่ะ
แม่นละวางไปก่อนว่า ตอกติแบบไว้ คม
แบบที่เพิ่นวางไว้ ขุด จะแทกทางนี้แล้วบ่ ไปพุ่นประมาณจังเม็ดน่ะแบบตามแบบได้บ่หรือว่าไง หรือว่าแบบหรือว่าวางไว้ลิ้นซื่อ
วางไว้ช่วยยังบริแทก
ยังบ่ได้แทก
อ๋
เสื้อข้างในเอ้ยเนี่ย
วางไว้
อ คือเอาเจาะอยู่ใช่ป่ะน้องแพนน้องผู้เดียวก็เต็มแน่
นั่งข้างเสาเขียนเสาเลย
โอ้โห โดยพี่น้องเลย
แล้วหลับมันมีกันน้อยเลยกัน
ถือเสาได้เนาะ
ศึกเสา
โอ้ย
ว่าขยับมาเพ่ใครจะ ขยับมาเพ่ได้เถอะเขาจะให้เจ้าพุ่นเถอะ
ถือเสาพี่น้องกันเนาะ ถือวันเสาหนึ่งแล้วเนาะ ยับเอาหนึ่งก็ได้พี่น้องเลย มียังนะ โอเคดิโอ้ยเนาะพี่น้องเลยเอาพี่น้องสบายดีน้องแพนเนาะไปเบิ่งมักดีไปเอา
ขอบใจ
เดี๋ยว มักสรีมักสรี อยากเป็นแม่ค้าเป็นบ่ <coughs> เป็นบ่แม่ค้ามักสรีนี่ฮะ
เป็นแล้วเนาะ
ครับเจ้าครับเป็นบ่
ก็บ่เป็น
เบ้าไป ขับรถขี่บ่เป็นได้หรอวะ จักมากนี่เอ้ย
สองสองห้า
มากละห้า
แม่นแหละ
โอ้ยเนาะ คดีเถ่า
รีบาทนะ
มักคดีก็เถ่าคนมาขายก็ยัง เอาอัน ไว้ให้น้องน้ำเนยก็ได้น้องแฟนไว้สร้างเอาให้หาถุงก็ได้
คิดว่า
มาแต่บ้านไหนเจ้าน่ะ
โอ้สิโปนเก้าโห
เสปนเก้าโหโอ้มาไก่เนาะ
ไก่ได้
จะปลูกเองบ่นี่
ซื้อเขา
ซื้อเขาอีกซื้อเขาแล้วซื้อเป็นสอบแล้วมาต้มแบ่งต้มเนาะได้กำไรมื้อละล้านไม่ใช่เหรอเนาะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
กำไรมื้อละล้านก็หั่งตัว
เอ้า
ได้แสนกีบไปเลย
บ่เสื้อเขาเคยขายอยู่ตัวก็ได้ เขาเคยขายอยู่พุ่มพวงนี่
ได้มื้อละแสนกีบว่าอยู่ละลา
กำไรน่ะได้อยู่มื้อละ300,000ปลาย
บ่ได้
บ่ได้บ่
ได้แสนกีบ
เขาว่าเขาเคยขายอยู่ได้อยู่ประมาณ3-4 แสนนี่แหละกำไรนะ
โอ้ได้3-4 แสนจะดีใจเลยมันบ่ได้ได้แสนกีบมาซื้อก็4 แสนแหละ
ผู้ไทยบ่เจ้าน่ะ
แม่น
คนผู้ไทยเนาะ ไม่ได้แน่นี่ ลองดูมาท่ากันดู ไม่ได้แน่
เลยเนี่ย10,000 10,000บ่
ถึงเด้อ
เอาเท่าเลย เมาหมดเลยนะอาย
เมาหมดเลย
เมื่อไหร่จะกินข้าวอยู่ท้องห้องกอกๆยังไม่กินข้าวแต่เช้าเลย
เด้เรากำลังจีหนูกินข้าวเผาบ่
วะ นะ
อยากอายยังไงนะ เฮ้ยเนาะ
อายเขาเมาหมดจะหมดกินข้าวนี่ตื่นแต่3 โมงแต่ละมื้อ ท้องห้องซอกๆมันกินข้าว
บัดเงินแล้วเขากัน มาอยู่หลายมือเลย
หลายมือบ่
หลายมือเลยแม่เงินน่ะฮัดไว้จำใดก็ยังออกอยู่ มึงแน่เงินน่ะฮัดไว้นะ จะมึงรอด นี่ เด้อ มันจะมีจากใบนี่ มีใบเดียวซ้ำ ทอนแถมหมูได้แถมบ่
แถมไม่ได้ก็กำไรน้อยแต่กำไรลายอยู่แถมนี้
แถมกับแถมนะหิวเนาะ มัดไว้ก่อน ยังมันออกไปนะ มัดเงินไว้ก่อนพี่น้องกันเนาะ เจ้าจะโรยแล้วว่าจะมานี่ กินข้าวกันยัง
กินผัด
หมูไม่ได้กินที่เพิ่น
อันนี้ก็ผัดกิน
เฮ็ดข้าวผัดกิน อ๋อ บดระเบิดสินหมูบดติ
แล้ว หาถุง
หาถุง ไปแบ่งทางน้ำ แบ่งทางน้ำจักสองถุงก็ได้โดย
แม่ ไอ้ยบ้าเลย
บัสรีบ้านจะเอิ้นหยัง
สไล
สลีกันบ่
โดย
นึกว่ามีชื่อต่างหากว่ามีบ่
มี
เป็นสลีกันเนาะ
โดย บ่ยาวไปกินบ่
เจ้าเห็นไอ้บ่ <coughs> ไอ้ก็คอกเอาไว้กินรถ เอาไว้อัน แต่กินรถ กินนี่ไอ้เอาเฮ็ดให้เจ้าหรอบ่
อืม
เฮ็ดเอาไอ้ให้หรอบ่
ให้เลย
เอาให้เนาะอ๋อ
โดย
วันนี้ไม่ได้ไปเวียกหนึ่งมื้อเนาะ
บ่ได้ไป
ไม่ได้ไปเวียกหนึ่งมื้อพี่น้องพักผ่อน เบิ่งสร้างเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าปืนเพิ่นแหละซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้อันทางเพิ่น มานี่ กินเฮ็ดไปก่อนพี่น้องกินมักกะรีไปก่อนเด้อ
โดย
แต่ว่าตอนนั้นคือเห็นรถพุ่มพวงมาเนาะ เอากับข้าวเนาะ
โดย
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
แซ่บอยู่บ่อันลาบเรามานั่นก็ได้
แซ่บ
อันลาบมันมาแล้วมาขายมานั่นเลย
โดย
อ๋อ แอมพี่น้องเลยเนาะ คือเห็นคุดอันนี้บ่ อัน
ตุ๊กตา
คุดต่อ กระตอบ่บ้านเจิญนะ
โดย ระงิล
สบายดีเด้อเด้อเลยบ่เฮาเอาไอ อย่างก็จะว่ากินนี่
ระงิล
สะงีม
ระงิล
สะงิน
ระ
ดะ
ระ
ระ
งิล
เป็นต้นหมกสมโบบ่
โดย
ขุดออกเด้อพี่น้อง ใช้ขุดนี่เจ้าบ่
กับแม่ขุดแม่ขุดแต่เช้า
ออกได้บ่
ได้เพิ่น อ้ายสร้างเพิ่นว่าเอา จักเอามาตัด
เรามีจักบ่
โดย
อ๋อพอแล้วบ่นี่นะ
เพิ่นว่าพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
โดย
เพื่อนนี่มันสิ <coughs> เสามันน่าสิตกอยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องกันเนาะตกอยู่ช่วง เพราะว่า <coughs> โบราณเพิ่นเนาะพี่น้องเลย เพิ่นถือ บ้านเจ้าถือกันอยู่บ่
โดยคือกัน
ฮะ
คือกัน
คือกันอยู่เนาะบ้านเพราะว่าบ้านอ้ายทางบ้านอ้ายเนี่ยเพิ่นถือโบราณเพิ่นถือบ่ให้อันว่า
โดย
มีอันว่า ต่อไม้อยู่ข้างในเฮือน ตื่นจังโมงเช้านี่
4 โมง
ตื่นตั้งแต่เช้าแท้
ตื่นซื่อ
มันเคยอะเนาะ
เลย
เคยตื่นเลยพี่น้องก็ต้องตื่นเนาะ เช้าตื่นเพิ่นก็ เช้านี่สิตื่นช่วงประมาณนี้พี่น้องเลย เช้านี่ถือช่วงประมาณนี้เนาะ <coughs> ยันจุดช่วงนี้นะเช้านี่ เบิดติน้องนี่อยู่ได้กินเนาะ
โดย
เบิดอันมาอันได้กินติ หมูก็เบิด ขาแม่เจ้าไหม
<laughs>
แม่สองตัวไหม
ทำแม่พูดเลย
ทาเม่บ่
เลย
<laughs> บ่หยอกชื่อได้ว่าเพิ่นว่า เมื่อเรามาอื่นแหละ เห็นพากันถอนคนเฮทรายมาแหละ
ใช่นะ
แม่นบ่
โดย
เออ ไปโบกรถไป ไปโบกรถไป
บ่เป็นพวก
อ้าวบ่เพิ่นอยากฮู้ว่าเฮือนหลังนี้บ่นะ เพิ่นคิด แม่นบ่
แม่
แม่นบ่เฮทราย
แม่ พูดข่าว
แม่นอยู่เนาะ
โดย เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ทองมองได้ไอ้ ทองมองได้มาแล้ว ฮะ เอามองไหน มองนี่รถจะมารถจะออกจากเข้านะ
นี่ อันนี้รถเขา
เอามองเจเนาะ เออ มาเลยพี่น้องเลย ไปคือเป็นน้ำ ยังไหลแท้ มองนี่ พ้นรถน้ำเราคือลายแท้เนาะ <laughs> เออ ตักไม่เลยบ่ดิห่วย ตักไม่มันหมาดเลยพี่น้องเลยอ๋อ ไปละ อุ้ย โอ้ ครับ โอ้ ปั๊บห่วย <coughs> ใจห้อนแท้ ไปเลยนะเราไปสองนะ เงินค้ำกับบอนะ บอเงินเห็นบ่ เราไป เฮ้ตักมาใหม่ๆเลยเนาะ ยังเปียกอยู่พี่น้องเนาะอ๋อ ล้านหนึ่งไง
ทำนั่นแหละ
แพงบ่
แพงแล้ว
เขาก็ว่าแพงอยู่เนาะ ล้านหนึ่ง ไม่ได้เต็มรถจ้ำ
แต่เก่า600,000
จะเก้าเท่าไหร่
600,000หรอ
ทำนี่นะ ล้านหนึ่งพอดีนะ
ทำแล้วจำนวนหนึ่ง
มัน เปลี่ยนไปเบิดเนาะ เปลี่ยนเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเลย ใช่หาสีมาใหม่ๆเลยนี่พี่น้องเลยเนาะ ไม่รายการเขาเข่งไม่ได้เขาเข่งเนี่ยมันเข่งยากหน่อยเนาะ เวลาเขาเข่งใส่สวิง เข่งยากพี่น้องเลย มันทรายเปียกเมื่อยนะฮอน กล้ามจนเบ่งไปได้นี่ เห็นปะ <coughs> มันเปียกอะไรก็เข่งยากเนาะ
นั่งเอ้ยครับ
แล้วเขาฮอนอะไรเนี้ย
จนมันก็ห่างกันเนาะ
หลุดขึ้นว่าใหม่ๆเลยเด้พี่น้องเลย อ่ะน้องมาอยู่พี่ไหมอาสิถ่ายรูปน้ำเนี่ย เนาะ ถ่ายรูปถ่ายก่อน เอาพี่น้องเลยเรียบร้อยเนาะ ช่วงเสาร์มันจะอยู่ช่วงไหน ถือว่าเสาร์ช่วงนี้
ตามหลับให้ นักไปคนเขาไม่ชื่อเลย
ฮะ
ว่ามันนับคนเลย เข้ามานี่มันต้องชื่อ
ฮะ
ว่าเฮ็ดนับเข้ามาพี่กันชื่อ มาไปพุ่นเนาะ
แต่ว่าเอาเสาอยู่ช่วงนี้มั้งเนาะ
ตามใจแล้วเฮามันจะเฮ็ดนะ เจ้าของเฮือนนั่นแหละเฮ็ดวันไหนเฮ็ดวันนั้นทำลาวนั่นแหละ
ยังบ่ฮู้คือกัน
อย่ามาเฮ็ดวันไหน
<laughs> ยังเยี่ยงมั่งนี่ก็ได้ ยังเยี่ยงมั่งนี่ก็ได้นี่ พอดีเห็นมันสาขามันตกลงแถวนี้ก็ได้นี่ พอดีตกลงแถวนี้ปอกปอกปอกลงนี่พี่น้องเลย เนาะ อนาคตก็บางเทื่อเพิ่นจะ เกาะต่อข้างหลังก็มีเนาะ แต่ก็อนาคตเพิ่นบางเทื่อเพิ่น ได้ผัวคนรวยพี่น้องเลยหรือว่าเพิ่นหาเงินหาคำได้เอารถบิโก้มาจอดไว้ คำได้ผัวคนรวยเราก็ซื้อเราก็เฮ็ดหลังใหม่แล้วเนาะ เนี่ยมันเนี่ย <laughs> เอาว่าบ่ได้เลยอนาคตคนมันเบิ่งกันบ่ออกเลยพี่น้องเนาะ เทื่อ
ว่าเราได้ลืมนี้บ่ยาว
ฮะลืมแล้ว จังได๋เฮือนแล้วนี่ก็ลืมบ่ยาวแล้ว
เอาตัวคนรวยแล้วเนี่ย
เพิ่น
จากไผลืมไผแล้ว
บ่ อ้ายน่ะสิมาเยี่ยม มายามเรื่อยอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นทางผ่าน เตะทางมันสบาย
โดย
ยันเพิ่นได้มาจังได๋มีแต่ไปกรีดยางไปจัก
<laughs>
เพิ่นแล้วอะ
มาตอนค่ำๆแล้วจังเห็น
โดย
โดย
จังได๋อนาคตสร้างก็เว้าบ่ได้เลยพี่น้อง ถือหวยเลยเลขขึ้นมาไว้ที่อัน800 ล้านเนาะ
เห็นบ่ยาบ่ยิ้มนำเลย
เห็นข่อยเฮาบ่ยิ้มนำบัดนี้
เฮ้ย
เป็นบ่สร้าง
คนที่เฮานี่คือไปตามนี้แหละ
ฮะ
ยังรวยแล้ว
เบา
บ่อยากรวยอีกได้เหมือนนะ
บ่อยากรวย
ไปแบบนี้แหละ
เว้าบ่ได้เด้เนาะน้อง
โดย
คนเฮาว่าในอนาคตมันรวยก็มีเด้เนาะ ตักขึ้นมาใหม่ๆเด้นี่พี่น้องก็อยู่เซ่เลยเนาะ
โดย
มาถอกปั๊บแต่ก็บ่เอาเงินเลยพี่น้องไปเลยเนี่ย ว่าเงินได้ยังบ่ได้จ่ายเลย ได้สิมาจ่ายเพิ่นตอนแดงพุ่นแหละ แล้วก็นี่เพิ่นมาส่งปั๊บเนี่ยวินลงมาปั๊บแล้วเนาะ ไปเลยนี่ 2-3 มื้อยัง บ่ไปให้ก็ยังบ่ได้ถามเลยพี่น้องหานเราสบายเลยนี่
เราเห็นผู้สาวงามเราก็ย่าน
แล้วก็เห็นผู้สาวงามนี่ยิงลงมาเนาะ
ลงรับมา
อันนี้บ่กล้าลงมาตลอดเลยพี่น้องเลย
พวก
แม่เจ้าคือมัน ผูกไว้น้อง
ผูกไว้ยันมันออกทาง
ฮะ
ฮอนโมงจังปล่อย
ฮอดโมงจึงปล่อย
โดย
จักโมงจึงปล่อยมันนะ
11
11 โมง
โดย
อ๋อผูกไว้ตลอดบ่นะ แต่กระบะกระบอกมันเนาะผูกกันไว้ยังนะ
บ่มีขอก
มีบ่ได้มีของแว่บ่
โดย ขอกหางมันออกตลอด
เยอะแหละขอบแหละ
อันว่าสร้าง ต่อไฟให้เด้อ ต่อไฟให้ของน้ำ
ต่อไฟ
อันต่อใส่แล้วว่า
ต่อไฟห้องน้ำ
ไหม
ต่อได้อยู่ มีสายก็ต่อแหละ
มีซื้อมาซื้อมาเบิดล่ะ สายพื้นสายไฟซื้อมาเบิดล่ะ เพราะว่า กลางค่ำกลางคืนมันจะได้อันเฮาใต้ไฟใต้พื้นได้สะดวกสบายนะ
ตอนแรกเนี่ย ให้พวกน้องเฮ็ดนอนอยู่ใช่
จะนอนอยู่ไส มานอนน้ำเฮาก็ได้ไป
อืม
แล้วแต่เจ้าจะสินอนอยู่เฮือนน้องเอ็ดก็นอน
อืม นอนนี่เลยสบาย
นอนไหนก็ได้
ไกลๆนี่แหละ
ไปสินอนไส
นอนอยู่นี่แหละ
นอนตารางเฮือนบ่
นอนเฮือนแล้วนี่ได้ นอนเฮือน
นอนได้อยู่จะไปลอยขึ้นเลยเนาะหน้าต่างแห้งบ่มีอยู่
หน้าต่างบ่มีเลย
อ๋อบ่มีหน้าต่างนะเนาะ
ยันยัง บ่ยอมนัก
เจ้าบ่ย่านดอก
มีประกันภัยหมด
ฮะ
ประกันภัยมีหมด
ประกันภัยเลย
พวกไปเลยมีแต่ประกันภัย
อ๋อ บ่อันเจ้าน่ะบ่ย่านน้องๆมันเลยย่านบัดนี้ <laughs> แล้วมีเต้นบ่แม่นบ่
นี่แหละ
เต้น ไงกลางเอาเต้นมากลางนอนนี่ก็ได้นี่ มันมินขี่บ่ ขี่มินแห้งบ่ นอนเฮือนเอ็ดก็ได้ <coughs> สั่งสำบายเนาะ ยันว่ามานอนอยู่เฮือนน้องยันว่า ในบ้านในเมืองเพิ่นสิบ่นั่นปานใด บ่งามปานใดเนาะ ลูกสาวเดียวเอ้ยลูกสาวผู้เดียวซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าต่างก็บ่มี จักไปสิบืนลงมาไผแล้ว จักว่าผู้หญิงจักสิบืนลงมา
โดดเลย
<laughs> ฮะ
โดดเลย
<laughs> ว่าแต่ผู้ชายสิบืนขึ้นไปว่าผู้หญิงบืนหน้าต่างลงมาจัก ไปผู้นี้ผู้หญิงคือมือนี่หลายเลยเป็นหลายเห็นหลายคนอยู่เลยเนาะสร้าง เลยมื้อที่ซื้อปลานิลมาให้ลาบ เป็นบ่เจ้า
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
เป็นยังเป็นหมดเนาะ
เป็นยังก็เป็นเบิด
บ่ยากแล้ว
ปั้นลูกก็เป็นเจ้าเนาะ <laughs>
อันลูกก็เป็น
ปั้นลูกก็เป็น มื้อนี้จะได้ขุดเคิงได้บ่นี่นะ จะได้ขุดอยู่บ่มื้อนี้ อยู่พุ่นจักคนอยู่พุ่นน่ะมีไผแน่อยู่เฮือนน้องเฮ็ดน่ะ
ชอบ
สองคน มาใหม่สองคนบ่มีเมียแล้วบ่
มีแล้ว
มีเบิดแล้วบ่ มีลูกแล้วบ่ ลูกจักคนละ
ลาวใครจะถาม
เบิดอันสร้างมาใหม่นะ
จักไฟจะถามมีลูกแต่คนแล้ว <laughs> มันมีมันลูก
มีเบิดแล้วบ่ คือว่าอยู่อันทางลาวเทิงเพิ่นเอาลูกเอาเมียแต่น้อยเด้พี่น้องเนาะ
แม่นละ
นั่นแหละตาแห่งลาตาแห่งลายนะเอาเมียแต่น้อย <laughs> เอาถือว่า มาเพิ่มสองเนาะ เป็นงานบ่ทุกคนบ่สร้าง
แม่นละ หาพวกสองคนนั้นเน็ต อันบ้าน อยู่บ้านนั้นแฉลวนะ
อันนี้บ่
งานลุงเฮิมนี่เด้
อ๋อที่กับลุงเฮิมบ่นี่นะอ๋อนี่ยินลุงเฮิมบ่อยู่ว่าสีมือดีเด้
แม่นละ อ้าว แต่บ้านทั้งหมดแหละบ้านเดียวแหละ
อ๋อวันเดียวกันเลย
แม่นแหละนั่นน้องนั่นน้องเคย <laughs> น้องเมีย
อ๋อน้องเมีย
นี่น้องเมียใคร
บอกเอามือสี่ยังไงเนาะ <laughs> ว้ายเนาะหัวหน้าเลยนี่หัวหน้าสร้างเลยนี่พี่น้องเลยเนาะ
แม่น หัวหน้าหมดแล้วแถวนี้
ไปกับหัวหน้าให้กันบ่ ผู้ชายนี่เป็นเบิดเนาะบ้านหมู่เจ้านี่เป็นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเป็นเบิดทุกคนเนาะ น้อยๆนี่ก็เป็นเฮ็ดเฮือนเนาะเจ้าเนาะ อยู่ฮอดบ่30
โอ้ยเดี๋ยวฮอดแล้ว
ฮอดเนาะ ซ้ำกันกับเฮาเฮาบ่เป็นหยังเลยเฮาเป็นแต่จับกล้องถือไม้พี่น้องเลย
เฮาน้อยแต่ก็โตเฮาง่ายแล้ว ปัจจัยง่ายแล้ว
เว้าดีๆมันยังน้อยแต่กระโตใหญ่กินนี่ สิเจ้าสิว่า
น้อยแต่ใจง่ายแล้ว
โอ้ยเจ้าว่าบ่ถึกเจ้าสิว่าว่า
โอ้ยมันผิดแล้ว
น้อยแต่กระโตแต่อายุเฮาใหญ่แล้วสิกะว่า ดังนั้นทะลุงเลยพี่น้องมันยังได้ใหญ่อยู่ซั่น เอา ป้าสามีแต่ว่าสิจบคลิปปิดคลิปลงก่อนพี่น้องเลยเนาะ เริ่มเฮ็ด เฮือนเฮ็ดซานอัปเดตไปทีละขั้นตอนพี่น้องเลยเนาะ สิได้ยกเฮือนยกซานนี่ก็ต้อง อาจจะเป็นรอบหน้ารอบใน ทางสิได้ยกเนาะ
โดย
รอบนี้อาจจะบ่ได้ยกเขาสิได้กลับเมื่อก่อน มีแต่ว่าจำเจ้ากบไม้กบตอกไว้ แต่ว่าสิได้เมื่อก็ยังอีกมื้อหนึ่งสองมื้อพุ่นน่ะยังหลายมื้อเติบอยู่ แต่ว่ารอบนี้สิยังบ่ได้ยกหรอก เนาะ
โอ้มันรอบนี้
ก็คือแม่เราจะยกวันศุกร์เนาะ
โดย
ศุกร์หยังก็ได้
โดย
ศุกร์วันที่หยังก็ได้
โดย
ขอให้แต่เป็นวันศุกร์เนาะ
โดย
ศุกร์สินดับก็ได้
บ่ได้
บ่ได้บ่ <laughs> อาสาน้องเอ้ยอันมิตรว่าอาสิจบคลิปก่อนเด้อเด้อบัดนี้เด้อเอาก่อนจบคลิปปิดคลิปก็ ฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางผู้ตู้เพิ่นในหลายๆเด้อ
โดยขอขอบใจพ่อตู้หลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีขอให้
เฮงๆปัง
เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสาธุ
ๆโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาติดตามผลงานนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเมื่อใดเพิ่นสิกบไปแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นกบเมื่อวานนี่จักโมงไง กบใหม่วันจักโมง
7 โมง 8 โมง
เมื่อวานนี่นะ
บ่แม่น
7-8 โมงคนจะมากบ
เมื่อวานนี่นะ กบจักโมงเมื่อวานนี่
เอาไป11วัน
11ไส
จากแรกทำอะไรบ่มอง
บ่ได้เบิ่งโมง บ่ายปลายบ่ายโมงปลายเนาะ
โดย
บ่ายโมงบ่าย2โมงแม่นบ่
โดย
จะส่งเสียงหาเฮาเมื่อวานนี่คือ สอง
วันนี้
แม่น
2 โมง
2 โมงเนาะ 2-3 โมงเลย <coughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่สุขคนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณทั้ง FC และทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มฝากใส่ก็ได้ก็แชร์เนาะพี่น้องเนาะ ช่องน้อยๆของหมอยาวเด้อพี่น้องเด้อหักหมอยาวหน่อยๆขอให้หักโดนนานๆเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดคู่สู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ